เจ้าเอาอะไรมาพูด
ฉันบอกว่าเจ้าทั้งสองคนเป็นตัวปลอม
ก็ข้าพเจ้านี่แหละ คือรัชดากับพระองค์ท่านภานุวัฒน์ ท่านเอาอะไรมาพูดเราคือตัวปลอมเลย
เจ้าคือตัวปลอม
เจ้ารู้ได้ไงว่าเราคือตัวปลอมอะ
มองสายตาก็รู้แล้วว่าปลอม
ถ้าเราปลอม ท่านก็ปลอมเหมือนกัน
อะไรปลอม
มึงก็คือตัวปลอม เพราะในชีวิตจริงอะมันไม่ใช่แบบนี้ มึงอะปลอม
ทุกสัดส่วนในร่างกายของฉันนั่นคือตัวจริง
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อก็ไปลองไปถามพ่อมึงดู
เข้าใจกับพ่อมึงเหรอ
มาด่ากู
ยอดพี่
เราคือตัวจริง ถ้าเกิดว่าท่านไม่เชื่อว่าข้าพเจ้าน่ะคือตัวจริงข้าพเจ้าน่ะก็มีไอ้หนักเนี่ย
อะไรเนาะ
ลองดู
จะเป็นสารข้าจะอ่านนะแบบนี้ ข้าพเจ้าสิงหราชขอฝากลูกชายพานุวัฒน์กับมหาดเล็กรัชดา ให้ธรรมราชาดูแลเพื่อเข้ามาพิเศษสมรสกับอารยา ขอยืนยันว่าบุคคลทั้งสองนี้คือตัวจริง ลงนามสิงหราช เฮ้ย
ทำไมหวงขนาดนั้น
ขอเดชะพอดีว่าพระองค์ท่านสิงห์บุรีอ่ะ
เอ้ยสิงหราช
เขาอยู่สิงห์บุรีมาก่อน
อ๋อ
เขาบอกว่าให้หม่อมเนี่ยเก็บใบนี้เอาไว้ให้ดีเท่าชีวิตนะ
สำเนียงพูดที่เมืองแบบนี้เหรอ
เจ้าค่ะพออย่าเล่นมากเดี๋ยวนางเอกตายนะ
นี่ไอ้หนูในเมื่อมาถึงเมืองพ่อและเดินทางมาเหนื่อยๆเดี๋ยวเสวยน้ำเสวยอาหารต้องการอยากเสวยอะไรบอกพ่อมาเลยลูกเดี๋ยวพ่อจะให้พวกแม่ครัวนางกำนันเนี่ยไปจัดการมาให้
อ๋อ กระหม่อมฉันพานุวัฒน์อยากจะ เสวย
เสียงมันก็อยู่ในฟิล์มเลยนะ
กระหม่อมฉันอยากจะเสวย ยำอันทะปัสสาวะอาชาด้วยค่ะ
ราชดา ไอเมนูนี้เมืองเราพอมีไหม
ไม่รู้เหมือนกันผมจะไม่เข้าใจ
เฮ้ย รัชดา
คุณเจ้าค่ะ
คือมันจะเป็นอาหารฝรั่งเศสหรือเปล่าเมืองพ่อไม่มีนะ
มันอาหารไทยนี่แน่
ไม่คุ้นชื่อเลยนะเมนูเนี้ย
ยำอันทะปัสสาวะอาชา
อะไรลูก
ยำก็คือยำอันทะก็คือไข่ปัสสาวะคือเยี่ยวอาชาคือม้าพระองค์ท่านอยากเสวยยำไข่เยี่ยวม้าเลย
ก็มีศัพท์ของเขาเอาได้ได้ลูกแค่นี้เองเดี๋ยวพ่อให้แม่ครัวทำให้เสวยอย่างอื่นอีกไหมลูก
ยังมีอีกอย่างหนึ่งพี่ค่ะเสด็จพ่อ
ยังมีอีก
กระหม่อมฉันอยากจะเสวยผัดอาวุธสงครามสุกรนะพี่ค่ะ อ๋อ
มาหนักกว่าอัณฑะปัสสาวะอาชาอีก ไอ้รัชดา รัชดา
ฮะ
เมนูนี้เมนูอะไรนะ
โอ้ย ขออีกรอบได้ไหม
ผัดอาวุธสงครามสุกรนะพี่ค่ะ
หม่อมรู้แล้ว
ผัดอะไร
เอา ยำอาวุธสงคราม
ผัด มึงอะไรเนี่ย
ผัดอาวุธสงครามสุกรพระองค์ท่านอยากเสวยผัดระเบิดหมูพระเจ้าค่ะ ใช่ไหมเนี่ย
ใช่
เอ้าไอ้สัตว์ฟุก อุ้ยจะไปยำปืนหมูอยู่แล้ว
มึงเคยกินที่ไหนยำปืนหมูเนี่ย
โอเดชะ ปวดหัว คือหม่อมอยากเหวยมากแต่หม่อมจะไม่เหวยเหมือนพระองค์ท่าน
อยากกินอะไร
อยากกินอะไรหม่อมอยากเหวยเด้าเงียบ อาหารภาคอีสานนะฮะ
อาหารภาคอีสาน
เด้าเงียบ
เฮ้ยมันก็มีแต่พวกลาบน้ำตกอะไรนี่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ส้มตำ
ไม่มี
แล้วอยากกินอะไรนะ
เด้าเงียบ
มันไม่มีหรอกอาหารอีสานอ่ะ
มี
อะไรวะ
ซอยจุ
ที่มึงทำมันไม่ใช่ซอยจุ
ซอยจุ
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
ที่มึงทำน่ะมันซอยยิก
นี่สำเนียงเดียวกับกูเลย แต่ถ้าเกิดหม่อมจะกินซอยจุเนี่ยหม่อมต้องไปกินแถบโคราชนะ
ทำไมต้องไปกินแถบโคราช
มันมีอยู่ร้านหนึ่ง
มีร้านที่โคราช
ร้านปาเจลาดวงตาเสด็จแม่
เกี่ยวอะไรเนี่ย
ร้านปาเจราดวงตาเสด็จแม่
พุทธเจ้าค่ะ
เฮ้ยกูก็ไปโคราชบ่อยทำไมกูไม่รู้จักร้านนี้วะ
มีปาเจลาดวงตาเสด็จแม่
ร้านอะไร
ร้านปาเจลาก็ครูดวงตาเสด็จแม่ร้านครูโต้
ปากเสีย
นี่เมียกูยังไม่เป็น
เขาก็ไม่รู้หรอก
เดี๋ยวหม่อมนอนคิดมาทั้งคืนเลย
ปาก
มึงนี่นะ
ครูโต้ฮะแต่ที่โต้กระจกฮะ
เป็นต้องกับแม่มึงนั่นแหละ
แม่มึงก็เป็นลูก
แม่กูใส่คอนแทค
ใส่แล้วไม่ได้ทอดนะ
หาพ่อมึง
เฮ้ยอย่าไปว่าทหารเรา
ผมยอกเขา
นี่ในเมื่อมาถึงเมืองพ่อแล้วเดี๋ยวพ่อจะแนะนำให้รู้จัก
เสด็จพ่อพี่ค่ะ
อะไรลูก
เสด็จพ่อพอจะมีสัก400,000ไหมพี่ค่ะ
400,000มันก็ไม่มากไม่น้อย เจ้าไปทำอะไรลูก
ขุดบ่อเลี้ยงกุ้งจ้า
อะอะไร
เหี้ยตายหมู
คือพระองค์ท่านเนี่ยเป็นกษัตริย์นักเกษตร
เออ
เขาก็เลยอยากจะขุดบ่อกุ้งไว้หน้าพระราชวัง
เออ
ยามใดทรงพระเกษมสำราญก็จะตกกุ้งแล้วก็เอามาทรงพระเดชนะพระเจ้าค่ะ
เฮ้ยเสวย
ขอเดชะ
อะไร
นั่งมานานแล้ว
เออ
อยากจะทราบว่า
ว่า
ไอ้ชุดส้มนั้นเป็นใครกันหรือ
เขาเป็นพระเอก
บอกเขาไปสิมึงอะ
ไม่ใช่
เขาเป็นลูกของราชครู
เอาเป็นลูกราชครูหรือ
เออ
ชื่ออะไรอ่ะ มึงอะ
พาราดอน
โอ้ค่ะ
เขาฝึกไว้
เป็นลูกครูด้วย
พาราดอน
เสียงเหมือนพ่อเลย
อ้าวในเมื่ออยากรู้จักเดี๋ยวพ่อจะแนะนำทุกคนให้รู้จักพ่อธรรมราชาส่วนนี่อนาคตแม่ยายเจ้าชื่อว่ากาญจนา ส่วนนั้นเป็นพี่ชายของอารยานั่นก็คือธรรมรัตน์ ถัดจากธรรมรัตน์นั่นคือเจ้าสาวของเจ้าอารยา
ที่ องค์ธรรมรัตน์ที่ไปนั่งร้านเฟื่องฟ้าเมื่อคืนนี้ใช่ไหมพี่คะ
อ๋อถึงว่า
ใช่ไหม ที่ไปอ้วกใส่กระถางต้นไม้เจ๊ก็
ทำไมบอก
ไม่ใช่นะ
ถึงว่าทำไมบอกยังไม่ส่างเลยลูก ไม่ได้แล้วก็ต้มมาเหรอลูก อ๋อ
ขอเดชะทำไมยายคนนี้เดินบ่อยจัง
เฮ้ย เขาเป็นแอดมิน
วันนี้เปลี่ยนชุดไป3 รอบแล้วนะ เปลี่ยนยิ่งกว่าลิเกอีก
มึงนี่ก็ช่างสังเกตจริงๆเนาะ
เอ้ยวันนี้วันอาทิตย์มาเขียวหรือ
พี่เวน
พ่อผมเองฮะ
พ่อที่ไหนก็เป็นผู้หญิง ส่วนนู่นอารยาอารยา ทำความรู้จักกับพี่เขาซะลูกนะ
ผมชื่ออารยา เธอคงด้วยเพคะ
สวยจังเลยจ้า สวยจังเลย
ด้วยความสวยเลยอุทานออกมาแบบนี้พระเจ้าค่ะ
ตกใจ ทำไมพูดแปลกๆใช่ไหม
เจ้าคุณทอง ดังต้องมนต์